สวัสดีพี่น้องที่รักยิ่งครับเรามา พบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการเติมพลังใจ วันนี้ผมอยากจะมีการได้กล่าวว่าอย่าให้สถานการณ์ไล่ล่าเราจนหมดหนทาง จริงๆแล้วเราทุกคนนั้นล้วนเจอสถานการณ์ที่เราเผชิญในชีวิตมีทั้งสถานการณ์ที่ดีและสถานการณ์ที่ไม่ดีแต่ไงก็ตามนั้นสถานการณ์ที่ดีนั้นย่อมเป็นผลดีกับเราและจะไม่กระทบหัวใจเราในทางที่เรียกว่าทำให้เราหวาดหวั่นหรือทำให้เรามีความหวาดกลัว แต่ประเด็นปัญหาคือสถานการณ์ที่ไม่ดีนี่แหละที่เป็นตัวที่สร้างความเรียกว่าหวาดหวั่นหรือความหวาดกลัวหรือบางครั้งความเข็ดขยาดที่จะเจอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ในเวลานี้คือสถานการณ์ที่ทุกคนล้วนเผชิญในสังคมคือสถานการณ์เรื่องโควิด -19 และสิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่ได้เกิดขึ้นมาไม่ต่ำกว่าปีกว่าๆแล้วดังนั้นเราก็ยังต้องอยู่กับมันและต้องดำเนินต่อไป แต่ประเด็นปัญหาสำคัญคือว่ามัน สถานการณ์โควิดเป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกแต่เรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกนั้นอย่าให้มัน ก้าวข้ามเข้ามาอยู่และมีผลกระทบกับภายในหัวใจของเรา ดังนั้นเราต้องไม่ยอมให้สถานการณ์ในสิ่งที่คนในสังคมนี้กำลังมาเชิญอยู่นั้นกลายมาเป็นผู้ที่เรียกว่ามันกลายมาเป็นสิ่งที่ไล่ล่าเราจนเรารู้สึกว่าเราหวาดกลัวเราหวาดหวั่นเราไม่อยากที่จะทำอะไรต่อไปหรือเราหมดมานะ ดังนั้นเราต้องมาถึงจุดของมุมมองความคิดที่สำคัญก็คือว่าเราเป็นผู้มีชัยเราไม่ใช่ผู้ปราชัย เราเป็นผู้ที่มีชัยชนะเราไม่ใช่เหยื่อ เราเป็นผู้ที่สามารถกำหนดสถานการณ์ได้หรือเราจะยอมให้สถานการณ์เป็นผู้ที่กำหนดเรา ดังนั้นชัยชนะก็คือความผงาดขึ้นในความเชื่อท่ามกลางสถานการณ์ที่มืดมนนั่นเองชัยชนะนั้นเป็นความสว่างในชีวิตของเราทั้งหลายชัยชนะนั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผลลัพธ์แต่ว่ามันเป็นกรอบของความคิด ผมอยากจะหนุนใจว่าเราต้องมีกรอบความคิดแห่งชัยชนะที่เป็นมาจากพระเจ้าอันมาจากการที่เรามั่นใจว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้มีชัยชนะ ดังนั้นถ้าเรามั่นใจว่าพระเจ้าเป็นผู้มีชัยชนะเราเชื่อมต่อในชัยชนะของพระเจ้าเราจะกลายเป็นผู้ที่มีชัยชนะ แต่วันนี้ถ้าท่านไม่มั่นใจว่าพระเจ้ายังควบคุมอยู่พระเจ้าพ่ายแพ้หรือเปล่าพระองค์ยังนั่งอยู่บนบัลลังก์ของเราท่านพ่ายแพ้ ดังนั้นท่านจะหมดกำลังใจรายการเติมพลังใจนั้นไม่ใช่เพียงแค่ทำรายการเติมพลังใจแต่เราต้องการให้ท่านพบพลังที่เป็นมาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าจะเป็นผู้ที่เสริมกำลังท่านขอพระเจ้าอวยพรในวันนี้ว่าเราจะเป็นผู้ที่กำหนดสถานการณ์แม้เราไม่สามารถที่จัดการสถานการณ์ได้แต่เรากำหนดมันได้ไม่ให้สถานการณ์ทุกอย่างไปไว้เรื่องอะไรที่ท่านเผชิญอยู่มากำหนดหัวใจของเราพระเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นผู้ที่กำหนดหัวใจของท่านขอพระเจ้าอวยพรว่าวันนี้พระเจ้าจะกำหนดหัวใจแห่งชัยชนะในหัวใจของท่านและท่านจะเป็นผู้มีชัยตลอดไปขอพระเจ้าอวยพรครับ